ข่าวสำหรับการยกเลิกกองทุนน้ำมันนะครับ ผมจะขอเท้าความก่อนว่าก่อนที่จะมีการยกเลิกกองทุนน้ำมันนั้น มีเหตุการณ์อะไรเกิดขึ้นบ้างนะครับ คือในอดีตเนี่ยเราจะ แยก น้ำมันออกเป็นสองประเภทก่อนนะครับ ประเภทแรกก็คือพวกน้ำมัน เบนซิน เก้าสิบเอ็ด หรือ เก้าสิบห้า แล้วก็น้ำมันดีเซล อีกกลุ่มหนึ่งก็เป็นพวกน้ำมันที่มีส่วนผสมของ พืชธรรมชาตินะครับ ก็คือพวก ไบโอดีเซล แล้วก็ แก๊สโซฮอล์ คราวนี้น้ำมันสองประเภทนี้ มันมีราคาต่างกันครับ ก็คือว่า ในกลุ่มของ ที่หนึ่งเนี่ยนะครับ เวลาจะขายเนี่ยจะต้องบวก เงิน เข้ากองทุน น้ำมัน คือสมมุติว่า น้ำมันเนี่ยจะขายเท่ากับ สามสิบ บาทเนี่ยนะครับ จะต้องบวกเงินเข้ากองทุนน้ำมันอีกประมาณสัก เจ็ด บาท ดังนั้นก็จะขายในราคา สามสิบเจ็ด บาท นี่คือกรณี เบนซินเนี่ยนะครับ ถ้าเกิดเป็นดีเซล ถ้าจะขาย สามสิบ ก็บวกเข้าไปอีก สอง บาท ก็จะขายประมาณ สามสิบสอง บาท นี่คือดีเซล แล้ว ไอ้พวกนี้แหละครับ ที่เราบอกว่าเป็นเงินเข้ากองทุนน้ำมันนั้น เอาไปทำอะไร เขาก็จะเอาเงินดังกล่าวเนี่ยนะครับ ไป สนับสนุน หรือ เข้าไป อุด ให้ พวกนี้ ขายถูก คือหมายความว่าไอ้พวกนี้จริงๆแล้วมันก็ราคาแพงอยู่นะครับ แต่ว่า เราเนี่ยเอาเงินกองทุนดังกล่าวนะครับ ที่บวกเข้าไปเนี่ยครับ เอาไป อุด ก็คือไปอุดให้ไอ้ราคาน้ำมันพวกนี้มันราคาถูกลง เหตุผลก็เพราะว่าประเทศไทยนั้นอยากจะสนับสนุนชาวไร่ที่เขาปลูก พวกอ้อยมันสำปะหลังหรือว่าปาล์มเนี่ยนะครับ ให้เขาขายสินค้าทางการเกษตรได้ โดยเวลาจะผลิตน้ำมันพวกนี้เนี่ยนะครับ เราก็จะเอาน้ำมัน ดิบ บวกกับ ไอ้พวกเนี้ยไอ้พวก พืช ธรรมชาติ ตามที่ผมเคยบอกไปนะครับเช่นเราอาจจะใช้น้ำมันดิบเนี่ยประมาณ เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ไปบวกกับน้ำมันธรรมชาติจากอ้อยจากมันสำปะหลังจากปาล์มอีกประมาณ ห้าเปอร์เซ็นต์ ชาวไร่ก็จะขายสินค้าทางการเกษตรได้เพราะว่าเป็นส่วนหนึ่งที่จะเอาไปผสมขายเป็นน้ำมันให้กับรถยนต์ใช้ และก็จะทำให้เราเนี่ย ลดการใช้น้ำมันดิบลงด้วยนะครับแทนที่เราจะใช้น้ำมันดิบ ร้อยเปอร์เซ็นต์ เราก็ใช้แค่เพียง เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ เราก็ไม่ต้องไปซื้อน้ำมันจากต่างประเทศมากขึ้นเพราะว่าเราใช้พืชผลทางการเกษตรที่เราสามารถผลิตขึ้นได้ เนี่ยคือ สิ่งที่ กองทุนน้ำมันนะครับช่วยไปสนับสนุนนะครับก็เลยทำให้ของพวกนี้ราคาถูกลงนะครับนอกจากนี้ ยังไปสนับสนุนอีกกลุ่มหนึ่งด้วย กองทุนเนี่ยยังไปสนับสนุนแก๊ส แอล พี จี ด้วย แก๊ส แอล พี จี ที่เราใช้ สำหรับ ทำกับข้าว ที่บ้านเราอะนะครับมันคือแก๊ส แอล พี จี นะครับเพราะว่ารัฐบาลเล็งเห็นว่าถ้าเกิดแก๊ส แอล พี จี ราคาแพงเนี่ย อาจจะทำให้รายจ่ายในครัวเรือนของแต่ละบ้านเนี่ยสูงขึ้นนะครับอาจจะทำให้คนไม่ค่อยมีเงินเพราะว่าจะต้องเอาเงินนั้นไปจ่ายค่าแก๊สรัฐบาลก็เลยบอกว่าเอาเงินกองทุนเนี่ยไปสนับสนุนแก๊ส แอล พี จี ให้มันมีราคาถูกคนจะได้ใช้แก๊สราคาถูกนะครับจะได้ไม่เกิดความวุ่นวายในประเทศ และรวมทั้ง สนับสนุนให้คนใช้ไบโอดีเซลและแก๊สโซฮอล์ซะจะได้ลดการซื้อน้ำมันจากต่างประเทศและ สนับสนุนชาวไร่ ของประเทศไทยนะครับเขาจะได้มีรายได้จากการขายพืชผลทางการเกษตรด้วยนะครับซึ่งมันก็เป็นข้อดี คราวนี้ รัฐบาลชุด นายกยิ่งลักษณ์เนี่ยบอกว่า เพื่อเป็นการ ช่วยเหลือพี่น้องคนไทย เคยประกาศไว้ด้วยว่าถ้าชนะการเลือกตั้งนั้น ก็จะให้น้ำมันราคาถูกนะครับเขาก็เลยบอกว่า เขาจะยกเลิกกองทุนน้ำมัน เป็นการชั่วคราวก่อนเราให้เศรษฐกิจดีขึ้นแล้วก็จะกลับมาใช้กองทุนน้ำมันเหมือนเดิมแต่ตอนนี้ขอยกเลิกกองทุนน้ำมันก่อน การที่เขายกเลิกกองทุนน้ำมันก็คือ ก็จะทำให้ เงินที่จะขายเบนซินหรือดีเซลเนี่ยมีราคาถูกลงเพราะว่าไม่ต้องเก็บเข้ากองทุนน้ำมันแล้วนะครับสินค้ากลุ่มนี้ก็จะราคาถูกลง ในขณะที่รัฐบาลก็ยังจะมา เอาเงินนะครับมาสนับสนุนพวกนี้อยู่แต่ว่าไม่ได้เอามาจากกองทุนน้ำมัน ดังนั้นเมื่อมีการยกเลิกกองทุนน้ำมันเนี่ย ก็หมายความว่า น้ำมันสองกลุ่มนี้เนี่ยที่แต่ก่อนเนี่ยไอ้กลุ่มนี้ราคาแพงกว่าไอ้กลุ่มนี้เนี่ยมันก็จะมีราคาเท่ากัน เพราะว่าไอ้กลุ่มนี้มันไม่ต้องมีเงินบวกกองทุนน้ำมันเข้าไปนะครับราคาก็ใกล้เคียงกัน เมื่อราคาใกล้เคียงกันแล้ว ถ้าเกิดเราเป็นผู้ใช้เนี่ย เราจะใช้น้ำมันประเภทใดครับ ถ้าราคามันใกล้เคียงกัน เราก็คงรู้ว่ารถยนต์ที่ผลิตขึ้นมานั้นก็ผลิตขึ้นมาเพื่อใช้กับเครื่องที่ใช้เบนซินหรือดีเซล ร้อยเปอร์เซ็นต์ ใช่ไหมครับ ไม่ได้ผลิตขึ้นมาเพื่อใช้กับผลิตภัณฑ์ทางธรรมชาติ นี่คือความเชื่อของคนทั่วไปนะครับ เขาก็เลยมองว่าถ้าเกิดรถยนต์ใช้น้ำมันพวกนี้เนี่ยน่าจะช่วยในการเผาผลาญเครื่องยนต์ ช่วยรักษาเครื่องยนต์ให้ใช้ได้นานดีกว่าเดิม เขาก็เลย กลับมาใช้น้ำมันกลุ่มนี้มากขึ้น และก็แทบจะไม่ใช้น้ำมันกลุ่มนี้เลย ถ้าราคามันใกล้เคียงกัน หรือราคามันเท่ากันเนี่ย เขาจะใช้กลุ่มนี้มากกว่า เพราะเขามองว่ากลุ่มนี้น่าจะดีกว่ากลุ่มนี้นะครับ สำหรับการใช้เครื่องยนต์ การเผาผลาญ การดูแลเครื่องยนต์อะไรพวกนี้นะครับ แล้วจะมีผลอย่างไรนะครับ ต่อ ระบบการใช้น้ำมันในประเทศไทย ถ้าคน มาใช้พวกนี้กันมาก ก็หมายความว่า พวกน้ำมันพวกนี้ขายไม่ได้ ขายไม่ได้หมายความว่า ชาวไร่ ก็ขาดรายได้ เพราะว่าไม่ได้ขายสินค้าทางการเกษตรนะครับ เนื่องจากคนไม่ใช้ ชาวไร่ก็คงไม่มีโอกาสได้ขายให้กับโรงงานผู้ผลิตน้ำมันพวกนี้นะครับ ชาวไร่ของไทยขาดรายได้ ประเด็นที่สองก็คือ ไทยจะต้องซื้อ น้ำมัน จากต่างประเทศเนี่ย มากขึ้น เพราะว่าไม่ได้ใช้พวกผลิตภัณฑ์ทางธรรมชาติมาเป็นส่วนผสมแล้วนะครับ ก็ต้องใช้น้ำมัน ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลย ก็คือยกเลิกพวกนี้แล้วเวลา ผลิตน้ำมันขายตามปั๊มก็จะไม่มีพวกแก๊สโซฮอล์หรือไบโอดีเซลแล้วนะครับ ประเทศไทยก็ต้องซื้อน้ำมันมากขึ้น นอกจากนี้นะครับ การยกเลิกกองทุนน้ำมันนั้น ยังสวนทางกับแนวพระราชดำริของในหลวงด้วยนะครับ เพราะว่า ในหลวงนั้นทรงมีพระราชดำริ แล้วก็ทรงวางแนวทางไว้ว่า ถ้าเราใช้พืชผลทางการเกษตรเนี่ย ก็จะทำให้เราเนี่ยลดการใช้จ่ายที่เมืองนอก นะครับ ก็คือใช้จ่ายน้อยลงนั่นเอง คือไม่ต้องไปซื้อน้ำมันจากเมืองนอกนะครับ แล้วก็ สวนทางกับ การสนับสนุนการใช้พลังงานทดแทนที่วางแผนไว้ สิบห้า ปีนะครับ ดังนั้นการยกเลิกกองทุนน้ำมันนั้นจึงมีผลกระทบหลายด้านนะครับ นี่คือการตั้ง นี่คือการนอน การตั้งก็คือ อัตราแลกเปลี่ยน แกนนอนก็คือ ปริมาณ เงิน ต่างประเทศ ผมสมมุติว่าเป็น ล้านดอลลาร์สหรัฐละกันนะครับ เราก็ ลากเส้นแรกเลยก็คือเส้น supply เส้น supply นั้นจะต้องลากขึ้นจากซ้ายไปขวา เพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนกับปริมาณเงินนั้นจะมีความสัมพันธ์ไปในทิศทางเดียวกันนะครับ ก็เลยเป็นเส้นแบบนี้ ส่วนเส้น demand นั้นจะผกผัน ดังนั้นจึงลากจากซ้ายลงขวา นี่คือเส้น demand นี่คือเส้นปกตินะครับ ก่อนยกเลิกกองทุนน้ำมัน สมมุติว่าปริมาณอยู่ที่ หนึ่งพัน ล้านดอลลาร์ และอัตราแลกเปลี่ยนอยู่ที่ สามสิบ บาทต่อ หนึ่ง ดอลลาร์ คราวนี้เมื่อเราเนี่ยมีความต้องการใช้น้ำมันต่างประเทศมากขึ้น ก็คือซื้อน้ำมันจากต่างประเทศมากขึ้น เมื่อเราไปซื้อสินค้าจากเขา ก็แปลว่าเราจะต้องมีความต้องการที่จะได้เงินของประเทศเขามาเพื่อเอาไปใช้จ่ายในการซื้อน้ำมันนะครับ ก็หมายความว่า demand ของเงินตราต่างประเทศจะต้องสูงขึ้น นี่คือ หนึ่งพัน นะครับ ถ้าสูงขึ้นผมจะสมมุติที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นะครับ ปริมาณความต้องการเงินตราต่างประเทศสูงขึ้น และเราก็ต้องรู้ว่าปริมาณความต้องการเงินตราต่างประเทศที่สูงขึ้นนั้น มันเกิดจากรสนิยมของคนไทยนั้นเปลี่ยนแปลงไป ก็คือคนไทยเลิกใช้ไบโอดีเซล เลิกใช้แก๊สโซฮอล์แล้ว หันมาใช้น้ำมันที่เป็นส่วนผสม ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ ดังนั้นปัจจัยนี้ก็คือปัจจัยทางอ้อมนั่นเองนะครับ รสนิยมของคนเปลี่ยนแปลงไป ปัจจัยทางอ้อมย่อมมีผลต่อเส้น demand ที่จะต้องย้ายไปอีกเส้นหนึ่ง ไม่ได้อยู่ในเส้นเดิมนะครับ จะต้องย้ายเส้น ดังนั้นเมื่อเราจะย้ายเส้น demand ความต้องการเราเปลี่ยนแปลงไป เมื่อเราจะย้ายเส้น demand เราก็ลากขึ้น คือจะต้องเป็นเส้น demand ใหม่นั่นเองนะครับ เราก็ลากขึ้น แต่เราจะลากขึ้นเนี่ยไปหาเส้น supply นะครับ คือเราจะทำเส้น demand ใหม่ เราก็เลยลากขึ้นไปหาเส้น supply แล้วก็เข้าหาอัตราแลกเปลี่ยน มากกว่า สามสิบ นะครับ ผมสมมุติว่าที่ สามสิบเอ็ด แล้วกัน จุดตรงนี้นะครับ เป็นจุดตัดระหว่าง demand กับ supply นี่คือเส้น demand ใหม่ นี่คือเส้น demand กับ supply ตัดกันนะครับ เราเรียกว่าจุดดุลยภาพของอัตราแลกเปลี่ยนนะครับ อี หนึ่ง ส่วนจุดใหม่นี้ก็คือดุลยภาพ อี สอง นั่นเองนะครับ มันย้ายจุดดุลยภาพไปแล้วนะครับ ผมก็จะสรุปให้ฟังตรงนี้นะครับ เริ่มต้นเลยก็คือ เมื่อเรามีความต้องการเงินตราต่างประเทศมากขึ้น ความต้องการเงินตราต่างประเทศมากขึ้นก็คือ อุปสงค์ของเงินตราต่างประเทศนั้นสูงขึ้นนั่นเองนะครับ อุปสงค์ เงิน ต่างประเทศ สูงขึ้น อุปสงค์ของเงินต่างประเทศสูงขึ้นเพราะว่าเราต้องซื้อน้ำมันจากเขานะครับเราก็เลยมีความต้องการเงินต่างประเทศไปชำระหนี้เขา สูงขึ้น เมื่ออุปสงค์เงินต่างประเทศสูงขึ้นแล้ว ย่อมมีผลต่อ ดุลบัญชีเดินสะพัดครับ ดุลบัญชี เดินสะพัด ดุลบัญชีเดินสะพัดของเรานั้นจะต้อง ต่ำลง เหตุผลก็เพราะว่าเรานั้นนำเงินในประเทศไทย ออกจากประเทศไปต่างประเทศก็คือเอาเงินไปจ่ายค่าสินค้านั่นเองครับเมื่อเงินออกจากประเทศเราไปก็คือเงินไหลออกนั้นย่อมทำให้บัญชีเดินสะพัดของเรานั้นติดลบนั่นเองนะครับผมก็เลยบอกว่าดุลบัญชีเดินสะพัดนั้น ลดลง เมื่อเงินออกเมื่อไหร่ดุลบัญชีเดินสะพัดจะต้องลดลงอยู่แล้วนะครับต่อไปนะครับ เมื่อดุลบัญชีเดินสะพัดลดลงแล้วมีผลต่ออะไรอีก ดูนะครับ หนึ่งพันหนึ่งร้อย นั้นทำให้ อัตราแลกเปลี่ยนนั้นจาก สามสิบ เป็น สามสิบเอ็ด ดังนั้นก็หมายความว่า อัตราแลกเปลี่ยน สูงขึ้น ที่อัตราแลกเปลี่ยนสูงขึ้นหมายความว่า ค่าเงิน บาท อ่อนลง ก็หมายความว่าค่าเงินบาทนั้นมีมูลค่าลดลงนั่นเองนะครับ แล้วจะมีผลต่อใครบ้าง มีผลต่อผู้ส่งออก เมื่อค่าเงินไทยอ่อนลงผู้ส่งออกเนี่ยก็จะขายของได้มากขึ้นเนื่องจากว่าต่างชาติมองว่าประเทศไทยนั้นสินค้าราคาถูกนะครับเป็นผลดีต่อผู้ส่งออก ผู้ส่งออก ขายได้มากขึ้น เป็นผลดี นอกจากนี้นะครับก็จะมี อีกคนกลุ่มหนึ่งก็คือผู้นำเข้าผู้นำเข้าสินค้าจากต่างประเทศนะครับเมื่อค่าเงินไทยอ่อนลงก็แปลว่าผู้นำเข้านั้นจะต้องจ่ายเงินมากกว่าเดิม ในการซื้อสินค้าชิ้นเดิม ที่จ่ายเงินแพงกว่าเดิมก็เพราะว่าอัตราแลกเปลี่ยนนั่นเองนะครับเราก็ได้ข้อสรุปว่า ผู้นำเข้า ซื้อสินค้า น้อยลง ก็คือซื้อจากต่างประเทศมาน้อยลงเหตุผลก็เพราะว่า เมื่อขาย ในประเทศเนี่ยซื้อมาแล้วขายในประเทศเนี่ย ก็ขายได้ต่ำ ขายได้ต่ำเพราะว่าคนในประเทศนั้นก็ต้องมองว่าของมันราคาแพงนะครับ เมื่อของมันราคาแพงคนในประเทศก็อาจจะบอกว่ายังไม่ซื้อดีกว่า เพราะว่าของราคาแพงดังนั้น ผู้นำเข้าเมื่อซื้อสินค้าเข้ามาแล้วขายไม่ได้ก็ไม่ค่อยซื้อ หรือไม่ค่อยอยากจะซื้อสินค้าจากเมืองนอกในช่วงนี้หรอกเพราะว่าของมาราคาแพงซื้อมาขายในประเทศไทย ประชาชนในประเทศ ก็ไม่ซื้อสินค้าจากเขา เขาก็มีต้นทุนจมนะครับ ขายของไม่ได้ นี่ก็คือเหตุการณ์นะครับที่เกิดจากการยกเลิกกองทุนน้ำมันนะครับ